ต้องสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ชื่อดร.พัชราภา ภักดีรัตน์ค่ะ โดยตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสำนักงานบริษัทไทย Commodity Exchange นะคะ ทางบริษัทค่ะก็เป็นบริษัทที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะมาช่วยสนับสนุนนะคะ แล้วก็ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยการที่ส่งออกผลิตภัณฑ์ เกษตรกรรมนะคะของประเทศไทยค่ะ ทั้งนี้ค่ะในวันนี้ก็เป็นพิธีลงนามนะคะ ในเรื่องของบันทึกความเข้าใจ MOU นะคะระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ กับบริษัทไทย Commodity Exchange ค่ะ เพื่อที่จะได้ส่งเสริมและเพิ่มขีดความสามารถนะคะ ศักยภาพของผลิตผลของคนไทย ซึ่งเป็นที่นิยมทั่วโลกนะคะ โดยใช้รูปแบบของแพลตฟอร์ม สมัยก่อนเวลาเราจะซื้อสินค้าเกษตรนะคะ เราต้องไปตลาด แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ ทั่วโลกสามารถที่ซื้อและก็จัดจำหน่ายนะคะ เกษตรกรรมนะคะ ผลผลิตทางเกษตรกรรมนะคะ ได้ทั่วโลกค่ะ บริษัทก็ถือโอกาสนะคะที่จะเป็นผู้นำในการที่จะช่วยส่งเสริมนะคะนำผลิตผลเกษตรกรรมของไทยนะคะ ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคทั่วโลกเลยค่ะความค่ะต้องบอกว่าในการทำงานนะคะ เราก็ มีการดำเนินการเป็นคณะทำงานร่วมกันนะคะ ทั้งหน่วยงานราชการภาครัฐนะคะ แล้วก็โดยนามของทางบริษัทไทย Commodity Exchange นะคะ ในภาคเอกชนด้วยการ ร่วมพลังกันเต็มที่เลยนะคะ ในการที่จะช่วยส่งเสริมแล้วก็ผลักดันความคาดหวังเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเป็นจุดมุ่งหมายและเริ่มต้นที่ดีค่ะ ก็จะต้องประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านของการพัฒนาประเทศไทยของเราค่ะ ให้ไปเป็นอยู่บนเวทีโลกค่ะ พันธมิตรในการทำงานร่วมกันนะคะ ก็จะมีผู้ซื้อซึ่งเป็น ชาวต่างชาตินะคะ เราจะเริ่มต้นที่ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะผู้บริโภคหลักนะคะ แล้วก็ลูกค้าของเราจะเป็นชาวจีน ซึ่งแน่นอนค่ะประชากรชาวจีนเนี่ยตอนนี้มากที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่โชคดีที่เขาเล็งเห็นความสำคัญ แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์การเกษตรของประเทศเราก่อนนะคะ ในการที่จะ นำส่งนะคะสินค้าของประเทศเราเนี่ยส่งออกไปทั่วโลกค่ะนะคะ ใน MOU เนี่ยค่ะเราจริงๆแล้วเนี่ยทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ แต่ว่าอันดับแรกที่เราให้ความสำคัญก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตอนนี้ที่ทางกระทรวงเกษตรก็อยากให้พิจารณาเป็นอันดับแรกในฐานะพันธมิตรนะคะ ก็จะมีอินทผลัมนะคะ ข้าวนะคะลำไยค่ะ แล้วก็มูชู่มันสำปะหลังค่ะ แล้วก็ยังมีกาแฟถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ข้าวโพด ซึ่งเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำส่งเป็นวัตถุดิบและไปแปรรูปเนี่ยเป็นในเรื่องของอาหารได้ทั่วโลกเลยค่ะ จริงๆแล้วในรูปแบบแพลตฟอร์มเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าเป็นในเรื่องของความทันสมัยนะคะโชคดีที่เราอยู่ในช่วงของยุคนี้นะคะการติดต่อสื่อสารเนี่ยต้องบอกว่าโลกนี้เรียกว่า connected นะคะเราได้ติดต่อกันได้ง่ายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางแล้วเราก็มีพันธมิตรในการขนส่งนะคะซึ่งจะส่งถึงมือผู้บริโภคที่สำคัญค่ะสินค้าเราจะต้องได้คัดกรองคุณภาพนะคะโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่ง เป็นในส่วนของภาครัฐที่ช่วยสนับสนุนและที่สำคัญนะคะเงินที่จะมาถึงเนี่ยก็จะถึงมือเกษตรกรไทยแน่นอนค่ะเบื้องต้นนะคะ ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะคะ เราก็มีลูกค้าอยู่ในมือและมีพันธมิตรร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้รวบรวมสินค้าเวลาที่ มีลูกค้าที่ต้องการสินค้านะคะแน่นอน เราเริ่มตั้งแต่ individual อาจจะแบบ10กิโล100กิโลนะคะปัจจุบันก็ไปถึง 2,000 ตันนะคะก็เรียกว่าเป็นระดับภาคใหญ่นะคะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องคัดกรองคุณภาพจึงได้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของประเทศไทยเนี่ยก็จะได้เน้นในเรื่องคุณภาพแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ยังขาดในเรื่องของผู้รับซื้อตรงนะคะเราก็จะไม่มีพ่อค้าคนกลางเพื่อที่ทุกคนเนี่ยก็จะได้รับในเรื่องของประโยชน์นะคะแล้วก็มีสวัสดิภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะต้องเรียนอย่างนี้เลยค่ะว่าวันนี้นะคะก็มีแขก VIP นะคะมาร่วมงานนะคะหมายถึงว่าท่านที่เป็นนักลงทุนนะคะแล้วก็พร้อมที่จะจัดซื้อเลยนะคะก็ท่านก็มาร่วมเป็นเกียรติเพื่อที่จะได้เน้นย้ำความมั่นใจว่าเราได้รับการส่งเสริมและรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีพันธมิตรหรือว่าเอเจนต์โบรกเกอร์ที่อยู่ทั่วโลกเลยนะคะที่วันนี้ค่ะได้รับความมั่นใจเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเริ่มทำงานนะคะแล้วก็ทำธุรกิจได้เลยทันทีค่ะกราบเรียนพี่น้องชาวเกษตรกรไทยทุกท่านนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพหลักของประเทศไทยเลยนะคะท่านเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะคะแน่นอนเราจะต้องไปด้วยกันแล้ววันนี้เป็นการดีค่ะไม่ใช่แค่คนไทยช่วยกันเองนะคะวันนี้เราก็ยังมีเพื่อนต่างชาตินะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีนซึ่งเป็นพันธมิตรหลักนะคะจะมาช่วยพวกเรานะคะเรามีนโยบายอย่างเดียวในการนำของไทยไปสู่ตลาดโลกค่ะ ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคส่วนของเกษตรกรรมนะคะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะคะต่อไปนี้ชีวิตเราจะต้องพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นนะคะทางบริษัทยินดีที่จะช่วยส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆร่วมกันค่ะด้วยการสานสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนและที่สำคัญแน่นอนที่สุดก็คือภาครัฐบาลของประเทศไทยแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยวันนี้ที่ให้เกียรติเป็น ด้านประชาสัมพันธ์กระจายข่าวไปทั่วถึงทุกคนเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณค่ะ ก็ทางบริษัทไทยคอมโมดิตี้นะคะตั้งอยู่ที่อาคาร G Tower นะคะแยกรัชดานะคะก็สามารถติดต่อได้ในเว็บไซต์บริษัทนะคะในช่องทางออนไลน์นะคะแล้วก็สามารถติดต่อตรงได้ที่สำนักงานได้เลยค่ะหรือแม้กระทั่งจะผ่านทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ค่ะเพราะวันนี้เราเป็นพันธมิตรกันเรียบร้อยแล้วค่ะ